เชื่อว่าแฟนซีรีส์ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของพระเอกซุปตาร์สุดหล่อแถวหน้าของวงการบันเทิงจีน wangyibo คนนี้นะคะ ด้วยความหล่อเหลาและฝีมือการแสดงอันไร้ที่ติของเขาทำให้เขาโด่งดังมากๆ ทั้งจีนและทั่วเอเชียค่ะ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะในหมู่แฟนคลับว่า wangyibo นั้นชื่นชอบความเร็วมากๆ เคยมีโอกาสได้ลงสนามแข่งรถบ่อยๆค่ะ และเขาก็ได้กวาดรางวัลมาแล้วหลายรายการด้วยกันนะคะ และภาพล่าสุดของ wangyibo นะคะ ที่เจ้าตัวนั้นได้โพสต์ผ่านโซเชียล ก็ทำเอาแฟนๆ แตกตื่นฮือฮากันยกใหญ่ กับลุคสุดหล่อ ลงสนามแข่งรถ ต้องบอกเลยว่ามันจึ้งมันตาจนไม่อาจละสายตาได้เลยนะคะ